คุณเคยไหมที่คบใครก็ตาม 1 ปี 2 ปี 3 ปี หรืออาจจะมากกว่านั้น หรืออาจจะน้อยกว่านั้นไม่กี่เดือนก็ได้ แล้ว อยู่ดีเขาก็หายไปโดยที่ไม่ล่ำไม่ลาไม่บอกด้วยว่าไปไหนอย่างไร เขาหายไปเลยจากชีวิตเรา เขาหายไปเลยเป็นระยะเวลา 1 เดือนเต็มอย่างเงี้ย หายไปแค่ 1 อาทิตย์ใจเราก็จะฝ่อแล้วใช่ไหมคะ นัดกันคุยกันอย่างดีเพิ่งวางโทรศัพท์ไปอยู่ดีเขาก็หายไปเลย มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราสองคน คำถามที่ตามมามันมีมากมาย เราพยายามค้นหาเขาแล้วเราก็เจอเขา แต่เราเจอเขานี่คือเขาไม่รับโทรศัพท์เรานะ เขาไม่พูดอะไรกับเราเลย แต่สิ่งที่เราเจอคือเราไปค้นหาเจอข้อมูลว่าเขามีคนใหม่ แล้วเขาก็คบกันก่อนหน้าเราด้วย แล้วเขาก็รักกันมากด้วย อ้าว เหมือนอยู่ดีเราช็อกไปเลยว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเรื่องระหว่างเรากับเขามันเป็นจริงไหม แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเรา แล้วอยู่ดีเขาหายไปไหม คำถามมากมายมันประดังประเดเข้ามา สิ่งหนึ่งที่คุณอาจจะต้องเห็นมุมมองอย่างหนึ่งนะคะ คืออำนาจการต่อรองคุณจะเหลือศูนย์ หรือติดลบไปเลย เพราะคุณจะมีความรู้สึกว่า รักเขามาก ถ้าเขากลับมาคุณยินยอมที่จะเป็น อีกเสี้ยวส่วนหนึ่งของเขาโดยที่เขามีคนอื่นอยู่แล้วนะ แต่คุณก็ยังยินยอมเพราะว่าคุณรักเขามาก เพราะฉะนั้นอีกมุมมองนี้ที่คุณจะมองก็คือ คุณรักเขามากเขากลับมา บางทีมุมมองเรามันจะมีอยู่แค่นี้ ในช่วงของความสับสนนะ แต่ถ้าเพิ่มมุมมองใหม่เข้ามา ถ้าเขากลับมาจริงๆคุณยอมรับ สิ่งหนึ่งคือคุณทนกับการโพสต์ภาพต่างๆใน IG Facebook หรือสิ่งต่างๆที่เขาไปไหนต่อกันได้ไหม และ1อาทิตย์เขาอยู่กับเรากี่วัน เขาอยู่กับคนนั้นกี่วัน คุณรับได้ไหม อันเนี้ยคือถนนหนทางของความเริ่มที่จะสะสมเรื่องของความเจ็บปวดและความผิดหวังของเราเข้ามาละ ช่วงแรกมันจะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกดีๆ แล้วเขาก็หายไป สิ่งดีๆเหล่านั้นมันมากกว่าสิ่งที่เขาหายไป ถูกไหมคะ แต่พอเราเจอสิ่งเหล่านี้อำนาจการต่อรองเราลดลง เรายินยอมที่จะคบซ้อน เรายินยอมที่จะเป็นแบบนี้ แล้วคุณจะทนกับอารมณ์ของความเจ็บปวดได้มากแค่ไหน ขวัญอยากให้คุณเทียบระหว่างสิ่งที่มันดีๆ กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต แล้วบางทีมุมมองในการเลือกของคุณมันจะเห็นชัดเจนขึ้นเลยว่า คุณจะเลือกอะไรระหว่างความทรงจำที่ดี หรืออนาคตเป็นความทรงจำที่มันอาจจะรู้สึก ที่มันพูดได้ไม่ชัดเจนนะคะ ยังไงลองไปเลือกกันดูนะคะ เป็นกำลังใจให้กับ สักวันหนึ่งถ้าเขาหายไป